ช่างห่อแห่งเมืองสุพรรณ เมืองขุนแผน ประสบการณ์ห่องาน 20 ปี เป้าตรงเปี้ย ขาตรงเปี้ย จากเมืองสุพรรณ ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด บิด ช่างห่อแห่งเมืองสุพรรณ เมืองขุนแผน ประสบการณ์ห่องาน 20 ปี เป้าตรงเปี้ย ขาตรงเปี้ย จากเมืองสุพรรณ ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด
บิด
ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด ช่างห่อแห่งเมืองสุพรรณ เมืองขุนแผน ประสบการณ์ห่องาน 20 ปี เป้าตรงเปี้ย ขาตรงเปี้ย จากเมืองสุพรรณ ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด ช่างห่อแห่งเมืองสุพรรณ เมืองขุนแผน ประสบการณ์ห่องาน 20 ปี เป้าตรงเปี้ย ขาตรงเปี้ย จากเมืองสุพรรณ ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด ช่างห่อแห่งเมืองสุพรรณ เมืองขุนแผน ประสบการณ์ห่องาน 20 ปี เป้าตรงเปี้ย ขาตรงเปี้ย จากเมืองสุพรรณ ช่างห่อรุ่นเก่า จอมขมังเวท ห่องานฝีมือดี หาตัวจับยาก ไม่มีขาบิด